บรรยากาศมื้อนี้ครับ แห้งที่สายมากฝุ่นยังหลายพี่น้อง <laughs> ผมบ่ได้เข้ากลางสนามเลยพี่น้อง <laughs> ยางเลาะๆสนามนี่24,000ตัวนี้ ทีมงานไอ้ ทีมงานไอ้ พายุ เอา40,000เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อใหญ่อยู่พุ่นเนาะ
ใส่หมวก
อีโมงอีโมง40,000กว่า พอพัน โอ้เหล็กตัวนี้งามเลยพี่น้องเนาะ สวยๆเลยตัวนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 8:30แล้วพี่น้อง ในห้อยก็จะเริ่ม เจ็บเสือเจ็บผ้าก็บางกันเลยเนาะพี่น้องมันฮ้อนในมื้อเอ้ยมันเริ่มแดดออกแล้วที่นี่
พอดีกำลังพอดีตอนเช้าหนาวมากตอนเย็น
กำลังพอดีครับ มื้อเช้าหนาว แต่มันติดประเด็นคือว่ามันฝุ่นเนาะ ฝุ่นคักเนี่ย ผมยางมาทางท้องนาเนาะผมลองนั่งออกมาต่อมตอนนี้40,000กว่ามาละมาละ40,000เท่าไหร่พ่อใหญ่40,000เท่าไหร่พ่อ40,000เท่าไหร่ตัวนี้
247
โอ้ปลายมันเจ็ดเด้อต่อเอาเนาะ
ครับ
ต่อเอามาเอาเบอร์มาให้เนี่ยเอาเรียกมาให้เนี่ย
ฮะ
เรียกโทร
0629870243
เอามาจากอำเภอไหน
อำเภอห้วยทับทัน
โอ้ เมื่อวานได้ไปสีขอไหม
ไม่ได้ไป
เอาพ่อพันเด้อ47ต่อกันเอาพี่น้องบอกไงเลย ชาโลเล่ ห้วยทับทัน บ้านห้วยเอาเบิ่งใหญ่สูงเมตร40บวก <coughs> ถ้าเพิ่นบ่ได้สนามกับตามมาเอาครับ ตามมาเอาถึงบ้าน ไปยังกันเบิ่งตัวนี้ เอ้ยบนนี้ห่มเนี่ย เล่ตัวนั้นสวยเมื่อกี้พี่น้องพอพันตัวนั้น แม่นี้ไม่โคงนี่ ฮะ
9,500ไม่ถึง
9,500ตัวผู้ใหญ่เท่าไหร่
34,000
พ่อพันน่ะ 9,500กับ34,000
ช่องได้นี่
โชคดี YouTube ครับ
โอ้คอยเบิ่งดูอยู่เด้อล่ะ
เบิ่งนี่เด้อ
เบิ่งเบิ่ง
ไปเบิ่งนึง
เบิ่งอยู่ดอกโชคดี
34,000ครับ 9,500แต่ว่าบั้งเขาประมาณ8บั้งไงเนาะ7-8บั้งลูก สังเกตได้ง่ายพี่น้องถ้า
บางเขาวันนับบางเขา
เขาจะดึงแคลเซียมมานี่ชัดเลยนี่1 2 3 4 5 6 7 7ตัวเนี่ยพลาดวัวตัวนี้อายุประมาณ มีลูกมา7ตัว
ก็อยู่ประมาณ10 ปี
<laughs> ตอนนั้น34,000พ่อพันธุ์นะบังเนาะ งามอยู่งามอยู่ เอา นี่ใช่ไหมเปล่าเล่ของตัวเนี้ยไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
โอ้เดี๋ยวจะถามว่าเอาใส่เบอร์มาครับบัง
085
ครับ
611 5010
ครับโทรมาหาเจ้าของงัวเลยพี่น้องอย่าโทรหาเจ้าของช่องเลย ตรงเจอมันโทรหาเจ้าของช่องเลยไอ้
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นบ่รับสาย เอ้าก็โทรหาเจ้าของเนาะผมหาผมกับบ่ฮู้นำให้เบอร์เรียบร้อยแล้ว เขาต้องทายย่างสินะเขาไปทายไก่บ่ได้นะละเอียดงัวต้องทายแบบนี้ ไปเจาะเจาะลึกๆไว้เลยนะผมต้องไปดูดูนะ ต้องไปดูเสียงออก ต้องนี่เว้าไว้เลยตัวนี้เครื่องมัน มือนี่เห็น มัน เท่าไหร่ต้นเท่าไหร่หมื่นเอ้ยเก้า
ตัวนี้7,500 ตัวนี้8,500
โอ้ เออเอา
อันตัวนั้น
7,500 8,500 9,500
9,500 ฟังไปหัน
ตัวผูหมดเลยเนาะ
แม่น กูก็มีนี่แม่นี่ก็ 16,500
แม่นี่เท่าไหร่ เอาสีได้ไปเลี้ยงนะมันถือเนาะลดต้นทุนเท่าไหมมึงเจอต้นบ่ถึงหมื่นก็มีพี่น้องครับ ยางไม้สุดตลาดเนาะบ่แม่นไปจุ่มมันอยู่ทางหน้า
ทางวันสุดตลาดทั้ง
เออ เอาประมาณนี้ครับ ออกบ่ได้กันแล้วมาที่นี่อัดกันอยู่นี่เลยบางอย่างหลายเลยที่นี่โอ้นี่ก็งามเลยพี่น้องแล้วพี่น้อง23,000บักงามเลยพี่น้องพี่มายืนมุงเต็มอยู่นี่23,000ตัวนี้ ทีมงานมาต่ออยู่นี่ งัวมีศาสตร์ตระกูลนะตัวนี้23,000บักอย่างงามเลยพี่น้องครับ ผมมีงามทำตลาดแล้วตัวนี้23,000โอ้แต่ก่อนงัวตัวนี้บ่แม่นราคานี่เด้เนาะ งัวตัวนี้พูนละ30,000กว่าตัวนี้23,000งัวเลี้ยงอีกพี่น้องงามที่สุดเลยในตลาดเนี่ย เพิ่นพุ่นขึ้นมาตอนอยู่ครับ งามงามอยู่ดอกมันสูง ขาบัวดีมันสูงเลย เขียวเขียวเขียว เดี๋ยวมันต่อกัน23,000เป็นงวดที่งามครับ สมัยก่อนตัวนี้35,000ผมให้พี่น้องครับตัวนี้ถือแล้ว ติดโบดีต่างหาก โอ้พี่น้องครับ พ่อได้อยู่พี่น้องมือนี้โตงามกว่างามแท้
ขึ้นทัวขึ้นทัวไปหนหยัง เบิ่งผู้เดียวจะตามหน่อย
เบิ่งมันจะขายเท่าไหร่กัน ปิดเท่าไหร่
227
นั่น227เรียบร้อยปิดการขายครับเอา แมนช่วงมันราคาแพงนี่บัตร30,000 30,000เกือบ35,000หูราคาช่วงนี้มันอาทิท่องเพิ่น2 2 227ครับ เอามาปิดการขายตัวนี้ ซื้อไว้กำไรแท้ตัวนี้
ไม่นา แข้งขาไม่ก็ได้
เรียบร้อย227พี่น้องตัวนี้ ตีเป็นโค้งไปเด้อเธอนี่
เป็นโค้งไปครับ
บักใหญ่เลยนี่
บักใหญ่
งาน สองตัวเนาะนี่เนาะ
สองตัว ตัวนั้น24,000
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวขาวนี่
ตัวขาว 16,500
โอ้ใหญ่พี่น้องครับที่ตัวนั้น24,000
ลูกเคฟ
โอ้มันนั่น
ตุ่มเนี่ย
ตุ่มหน่อยหนึ่ง หายอ่ะที่ บ่ฮู้ เอา20,000เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
24,000
24,000ตัวนี้16,000 โอ้ยเป็นเนื้อไปครับ
16,000
เอามาอีกตัวบ่เนี่ย
มาสามขายตัวหนึ่ง
ขาด เพราะว่าสู่สีคอบ่ได้ว่าเร็วกว่า
สู่สีคอบ่ได้ครับ
เออสีคอมันตัวเลือกหน่อยเด้อันนี้คนย่างจะวิ่น
คนยางหลายอยู่ซื้อหักยางบ่ซื้อ
ย่างละบ่ซื้อย่างคุณไงสนามเลยเนี่ย
ครับ
ว่าที่เลยใส่เบอร์มา
ว่าถือคือหยังบ่อยากมีคนซื้อ
ใส่เบอร์มา
0844
ครับ
742556
เออห้อยเสือ
ห้อยเสือ
เมื่อวานยังขายดีนะเมื่อวานเนาะ
ยังขายดีอยู่ ว่าน้อย
ๆที่เราตัวบางไงแม่ตัวนี้14,000พี่น้องใหญ่เลย
ขายแล้วครับ
ยางไปเบิ่งมาที่นี่เอาแดดออกแล้วที่นี่
เยอะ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 
<laughs>
ตัวไหนก็ขายตัวไหนก็ต้องเอาว่าเลยตัวไหนก็ขาย
เอาขายครับขาย นี่น้อยของไผรอดอย่างนี้ ของพ่อบ่ เพิ่นขายแล้วบ่ตอนนี้
ขายแล้ว
เท่าไหร่หมื่นนี่น้อย 13,000บ่
5,500ตัวบักใหญ่
15,500เฮ้ย
5,500ซื่อ
ว้าย เอาอยู่เนาะซ้ำนี่
ๆแห้งคือแห้งง่วนคือ
5,500อุ้ย
โอ้ย
เออ โอ้ย ของไผก็ถามพุ่น โอ้ยลบมุมก่อนลุมก่อน
8,000 8,000 หมื่น
อันนั้นก็18,000ตัวนั้น18,000ตัวนั้น18,000ลูกเมียตัวนี้เศร้าเอ็ดเนาะพอเนาะโอ้ย เป็นตีเป็นลูกกับแม่อีกเอ้าเอา โอ้ยอยู่ข้างหลังมันฝุ่นแห้งเลยนะแป๊บไปเลยผมวนกลับมาหม่องเก่าอีกแล้วตอนนี้21เนาะ
ว่า
มันฝุ่นมันไปทางฝุ่นนะ ตัวนี้21เด้อตัวนี้ครับพี่น้องครับงัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่เครื่องในครับ
เครื่องในเด้อ มีเลขบ่ ใส่เลขมาให้แหน่
087
ครับ
779
ครับ
4278
อ้าว21เอาซ้ำนี่ครับ งัวไทยได้เนาะ ว่าแม่นลวกผสมมาเนาะ
ว่าลูกแรก
ลูกแรกอีก ต้นไหนแม่มาตอนสีห้องอยู่นะ
เท่าไหร่18,000
โอ้18,000เมื่อกี้บ่อ้ายเมื่อกี้
แม่นว่าเดี๋ยวสามคนนี้รีบ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่เอ้ย17,000 17,000ต้นนั้น17,000 17,000เป็นคนห้อง17,000จำได้ล่ะ เอาประมาณนี้พี่น้องครับ ห้องไว้ต่อซื้อเนาะ
มานี่นี่
ตัวไหน
สาวคนนี้นี่ผู้ถือกอด
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวสิย่างไปอีกทั้งคูแต่ว่ามันต้อง อ้อมย่างอ้อมเอานะ
น่าไปด้วย
แม่ลูกตัวนี้17,000พี่น้อง ลูกแม่งวดไทย หายเนาะดอกตุ่มนี่เนาะ แต่กระแดงดีอยู่ครับ17,000ซ้ำนี่ แม่ไล่ๆน่ะพอเท่าไหร่ไป เท่าไหร่พอเท่านั้นพี่เท่านี้ 19,000ตัวนี้17,000สองตัวตัวนี้19,000ไอ้ตัวเดียวเลยไม่โค้งที่นั่น ก็แยกลูกเนาะ ซื้อ โอ้เอาเขามาโค้งกลางเลยพี่น้องครับไปเฝ้าอยู่ในทางได้ครับไป ตัวใดพอตัวนี้ใหญ่
ใช่แล้วครับ27,000
ตัวใดหมื่นตัวใด
27,000
โอ้บักใหญ่เลยเนาะ ตัวนี้ขายเดี๋ยว27,000ตัวนี้ เขามาตรงกลางมันสิได้ทายเนี่ยบ่ละเอียดเลยพี่น้องเพราะว่ามันเมื่อเดือนละผม สิพยายามย่างลงออกไปมองมันที่ว่าไอ้สิทายนะ17,000 19,000เฮ้ย ออกมาตั้งทีแล้วเว้ย ว้ายคือมึงแอบอยู่กลางสนามนี่เท่าไหร่อะตัวนี้ ฮะ17,000แม่ลูกกันบอกกับตัวนั้น ตัวเดียว โอ้สมเรียบร้อย17,000ฝุ่นหลายเนาะเขามาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ข้างหัวสนามเบิ่งที่ละผม
หัวหน้ามือซอยเด้อหัวหน้า
ครับครับย่างก่อนย่ายเจ้านี่บ่ปิดจมูกแน่ ยังไงเราบ่ย่านขี้ฝุ่นเลย
เออ
โอ้ยเดี๋ยว
ฝุ่นขี้ฝุ่นไง
มันไงเองมือนี่17,000เด้อสมเรียบร้อยตัวนี้ มีเลขโทรบ่ใส่มาให้ได้ไหม เพื่อ
083
ครับ
358
358
7469
ครับสมเอาเด้อตัวนี้ครับผม มันถ่ายลงลึกกว่านี้บ่ได้เด้ถ่ายลงลึกกว่านี้บ่ได้มันถ่ายอยู่รวมถ่ายอยู่บริเวณนี้ โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องย่างมาทางทิศตะวันตกมาทางนี้ ว่าหลายแห่งพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้งามกว่าเงินไผเนาะตัวนี้วะ ย่างเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องครับ เบิ่งเขาเลี้ยงตัวนี้ โอ้เขาเลี้ยงเรื่องแม่ลูก ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะ หมื่นเท่าไหร่
นะครับ
ตัวนี้ไหมสองตัวดีไหม จับเสือกไปจับไปเรียบร้อยแล้วบ่
30,000ตัวไม่รู้
30,000เลยบ่ โอ้ ลูกคักอยู่พี่น้องครับ30,000ได้ประมาณนี้
เก่งมันเล็ก
อ้าวปู ฝุ่นคักฝุ่นคักพี่น้องครับ เพียงแต่สวยออกมาเอา ครับครับพี่น้อง โอ้ย ผมจะถามเฉพาะราคาให้ได้พี่น้องเปรียบเทียบกับสนามอื่นกูนะ ตัวนี้ก็ นี่ก็ตอนอยู่ในนี่เนาะเท่าไหร่เมียน้อย หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้มันต่อกัน
หมื่นให้เพิ่น10,000
โอ้
แต่ขอเพิ่นจะได้12,000
ตัวหน่อยตัวเดียวเนาะ
เออว่ามันบ่มีราคาบอกพี่น้อง
12,000
FC ไปเลย ขายมาเลยนะพี่นี่ ทุกตายแล้วผู้ซื้อ
เพิ่นอยากได้12,000แต่ให้เป็น10,000แล้วเท่านี้เอ้าซ้ำนี่นะพี่น้องครับ ในบ้านจะขายแพงไหมเนาะ
เออบอกเลย
เวลามันมาตลาดมันบ่ได้มันบ่มันแบบว่ามันบ่พอเดือดค่าน้ำมันรถ
โอ้ยขายบอกเลยมีแต่คนโจมขาดทุนหมด
ครับแต่เพิ่นบ่เนื้อขายได้ในมื้อนี้
เออเนื้อบ่ลง
พอแล้วเนื้อน่ะก็ยังอยู่นั่นแม่บักใหญ่เนี่ยเขาให้26 27
ตัวไหน
พูนอีแดงแดงไง
ควาย
ให้28บ่
ใส่25 26
25 26
โอ้
ว่าต้นละ30,000กว่า
ตัวนั้น นั่น25 26ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยฝุ่นคักเนาะ โอ้ยเอามาเบิ่งงัวไทยไปเลยนี่ครับ เอียงล่ะ มันนั่งหยังอยู่กลางนี่เท่าใดล่ะพอตอนนี้
เมื่อย
เท่าใด
แม่ลูก เดี๋ยว35,000นึง
ไปบ่หมื่นไปบ่หมื่น บ่ฮู้ เอาตัวนี้แม่ลูกกลางสนามครับ30,500
แพ้กันรู้ดี
ลดได้อีกเนาะแม่ลูกลูกงามอยู่พี่น้องครับ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูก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 ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่อีกไอ้ผมบอกอีกก็ได้30,000เท่ากับ500เนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้งามงามงามพี่น้องครับ ครบทุกอย่างเครื่องรางแล้วดีไหมเนาะเชื่องเชื่องได้เนาะ เชื่องเชื่องเลยโอ้สวยๆเลยครับ ผมขอมากลางสนามแล้วพี่น้องมือนี้ครับ <laughs> แห้งฝุ่นมาที่นี่ครับเอาสู่กันไปครับพี่น้องเอา มาเอาพี่น้อง30,000กับ500มอง500เอาไปต่อคักเลยโอ้ย
นั่นเราเอามาให้ใคร โอ้ยแม่ไม่เท่า
ตัวนี้30,000กับ500 ยังคือยางไปยางมาจุงไปใส่เนี่ยตัวเดียวจุงไปจุงมาอยู่เนาะ ตัวนี้30,000 กับ500เด้อพี่น้องครับมาเอาครับส้มป่อยน้อยนี่แหละ พี่น้อง30,500พอตัวนี้ งามอยู่แต่ว่าผู้เฉยต่ออยู่ดอกคิดว่านะ โอ้ นี่แหละครับการทายมือนี้ก็ลำบากนิดนึง หุ่นมันหลายครับมาที่นี่ผมยางมาหอดที่ตะวันตกเลยมาที่นี่ โอ้ย หายใจบ่ออกครับ <coughs> มาเบิ่งว่าไทยเด้อมาที่นี่ ฝั่งทิศตะวันตก โอ้โอ้โอ้ โอ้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 